ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สัญญาว่าจะรักษามาตรฐานตัวเองนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ผมรอติดตามผลงานต่อๆไปนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับรักทุกคนนะ ครับผมนี่รางวัลนะฮะต้องขอบคุณนะครับมายาทีวีอวอร์ดด้วยนะครับจัดงานขึ้นแล้วก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆคนเลยที่ร่วมกันโหวตให้รางวัลนี้มานะครับเป็นรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปีเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับก็สัญญาว่าจะรักษามาตรฐานตัวเองนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมรอติดตามผลงานต่อๆไปนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับ
ยอดมากเลยนะคะแม่แม่ FC แฟนคลับ ดีใจกับลูกชายของเรา ว้าวว้าวว้าวชื่นใจนะคะ หนูเก่งจริงๆ ลูกชายคนหล่อของเรา ลูกชายแห่งชาติ ขอให้หนูประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ แม่แม่ดีใจ กับหนูมากเลย เยี่ยมมากเลยจริงๆนะคะ โอ้ยนะคะ ปลื้มใจนะคะลูกชายแห่งชาติของเราสุดยอดจริงๆ